ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
Outfit วันนี้ outfit และสีผมวันนี้สวยเกินเรื่องชอบดู มันจะมาหลายรอบแล้วอีหมีภูตัวเนี้ย ไม่มาสักที เซียนแก้มบุ๋มก็ยังเอาไม่ได้เลยค่ะ ที่เหล่อะตัวเนี้ยน่าเกลียด อุ้ย อุ้ย ว้า
สองคนนี้เป็นไรอ่ะ
เชื่อป้าถ้ามันไม่เอาสูงอะมันมาได้จริงๆมันลากได้ มันต่อเพิ่มทำไมไม่รู้พลาสติกอะ
ก็ต่อให้เราไม่ได้ไงคิว
อืม
เอากลับไปอยู่ที่เดิม เขาเคยบอกว่าให้กดแน่นๆ
กดแน่ๆแปลว่าอะไรกดค้างอะเหรอ
ให้กดแรงๆกดทิ้งไว้ตอนนี้เออกดแรงๆ
เอาเหรอ
ตอนแต่เขากดแล้วเขาก็ไม่ได้เหมือนกันนะ เขา
แล้วเขาสอนเพื่อ
แต่เขาสอนฉัน ฉันก็จำเขามา
พนักงานอะเหรอ
ใช่ที่มาที่เฝ้าตู้อ่ะเขาบอกว่าให้กด ทิ้งแน่นๆซึ่งไม่ได้ด้วยซ้ำ
มันตกใส่เขียงกรีดเชื่อชัดเราต้องเงียบๆเหรออันเงียบๆนะ เอาไม่ขึ้นเลย
ยังไม่ทันหายใจเลย
หมีภูเนี้ยดูเป็นไปได้สุด
หรอ
แต่อีเจคนนั้นเขาคีบลอตโซ่ได้นะ มาหนัก เงียบๆก็เงียบแล้ว
เยี่ยวจะเหนียวแล้วอะ
จริง
100กินไอติมดีๆได้เลยนะคิว ปวดแขนแล้วอะ
ๆอันนี้ไม่หนักอันนี้ไม่ขึ้นเลย
กดจนปุ่มจะทะลักไปแล้ว
ฉันเห็นคนคีบอ่ะ
หัวมันโต
เอ อ
อุ๊ย
ดูดิ
ไม่ระคายเคือง
ไม่ดีเลยนะคะ
เนี่ยผิดกฎหมายของจริงหลอกให้เราเล่น
ไป
ตก
พิกัดรองเท้ากระบอกคริสเตียนดีออค่ะ
ที่ค่ะ
อ้าวกุชชี่ค่ะ ยายเมย์ไปซื้อเลยกุชชี่ประมาณ30,000
คู่นี้พี่พีซื้อ
จ้า พิกัดเสื้อกระบอกซาร่าจ้า
เสื้อซื้อมาพักนึงแล้วแต่ตอนนี้เขาเซลล์ไปแล้วมั้ง
ใช่หรอ
ไม่มีแล้วมั้ง คิวไม่มีขนมให้เรากินแล้วมั้ง
จริง
น้ำหญิงหมดแล้วปิดหมดแล้ว
ๆมีในท็อปนู่นน่ะ
ที่ผมบอกเข้าไม่ได้เพราะว่าพักดีต่อโลตัส
ใช่ คิวค่ะใช่ฉันบอกว่าเข้าไม่ได้มันพักดีกับโลตัสอะโลตัสเป็นผู้มีพระคุณ
ก็โลตัสไม่อยู่ในนี้อ่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดเราภักดีเราต้องเดินไปตรงนู้น <laughs> ไม่อยู่ข้าง
เออโลตัสอยู่ข้างๆ
เราต้องภักดีป้าเขาให้เงินเราอะ
แล้วก็เราเดินไปโลตัส
ไม่ต้อง ไม่ต้องไป
ๆไม่ต้องขนาดนั้น
สภาพ
ผอมลงเยอะเลย
นี่ไงเสือเห็นปะ
เสือเข้าถ้ำไปแล้วค่ะ
เสือเขายังไม่ติดเลย
พิกัดแฟนกบ จบ
เขาปิดไหมหญิง
ปิดแล้ว
หุ่น ทำคอนเทนต์
เปิด
กระเป๋าใบนี้น่าจะใบโปรดกบใช้บ่อยมาก
ก็ดี
ก็ตั้งแต่ซื้อมาวันแรกแล้ววันที่สองใช้เลยก็ยังไม่เลิกใช้เลยจะครบเดือนละ ใช้ทุกวัน
เออ ไม่เปลี่ยนอีกเลย
อุ้ยอยากกินเปียกปูนอ่ะ
จริงๆใช่ที่เขาหาซื้อยากๆอ่ะโซเอา เขาบอกว่าเกิดมาต้องได้กินนะ
ใช่ยังมีดูชอบที่สุด เหลิมสี
หอมมากฝันมาตามและไหนอ่ะ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละอยู่ใกล้เท แหม
นี่กูออกมาเป็นเพื่อนมึงแล้วกูก็กลับได้เลยสิ
เนี่ยเราปิดไมโครโฟนอยู่ใช่ไหม
ใช่คนไม่ได้ยิน
วะ
อะไรแล้ววันนั้นที่ฉันได้ผมมันปิดปะ
ปิดบางครั้งก็ปิดบางครั้งก็ไม่ปิดหนูก็เลยเช็คตลอดว่าได้ยินปะได้ยินปะ
เราถ้าเกิดมีบางคนที่มันชอบสาระแนแล้วบอกว่าไม่ได้ยินค่ะแต่ว่าได้ยิน
ฉันแต่ฉันก็ไม่เชื่อดีฉันจะเอาอีกเครื่องหนึ่งเข้ามาฟัง เพราะว่าไม่เคยมีครั้งหนึ่งหนูปิดเสียงแต่เขาบอกว่าพี่คิวยังได้ยินอยู่นะคะ
ปิดแล้วปะ
เข้าตรงนี้เนาะ อ๋อเขาปิดแล้ว ข้างๆมีน้ำส้ม
เขาปิดหมดแล้ว
ก็บอกแล้วให้กินมะม่วง
มะม่วงอะไรวะ
มะม่วงในกระเป๋า
หมดแล้ว
ไปแล้ว นี่จอดรถไหนอะ
ตลอดข้างหน้าเลย
ใครเมตตา ใครพอจะเมตตา
อุ้ยมีบูสด้วยนะ
ใครพอจะเมตตาแบบตักไอติมให้ฉันกินสักก้อนได้ไหม
ก็ฉันบอกให้กินมะม่วงในกระเป๋า
ไม่มีแล้ว
พนักงานเขากลับบ้านไปหาลูกหาเมีย
บายกินมะม่วงไม่กินแล้ว
เขาข้างหน้านะหน้าไหน
พี่
อะไรอ่ะ
ข้างหน้าพี่
จอดรถน่ะ
บุกไปจอด
ข้างหน้า
เขาก็ข้างหน้าเหมือน
หน้าเหรอ
เอาแล้วก็เดินไปดิ
กันข้างข้างปะ
ไม่เอาไม่กินแล้ว
มี
เอา
หมดฟิลให้หญิงกิน
สองเม็ด มีสองเม็ด
กูไม่กินมะม่วงสุก
อ่ะมันอร่อยพี่บุ๋มก็ไม่กิน
ไม่เอา ไม่ต้องกินเปลือง
หรือแสดงว่าพี่บุ๋มกินปลอมปะ ไม่กินปลอม
ฉันไม่ค่อยชอบแบบแปรรูป
อ๋อ
หญิงอยากพัก
พี่บุ๋มไม่ได้ตั้งใจ นึกว่าสะดุดด้วยซ้ำ
เพราะฉันกินมะม่วงจบแสบเพดานปาก
ก็เมื่อกี้ลองถามเสือเผื่อเขาไม่ปิดก็ได้กินแล้วเนี่ย
ฉันกินมะม่วงจนแสบเพดานปาก
มันกัดลิ้นด้วยเหรอ
ไม่รู้ ไปห้างเลยครับอีทฟิล
อร่อยไม่ไหว ปวดฉี่อ่ะฉี่ที่บ้านหรือฉี่ที่นี่เลยดิ
ที่บ้าน
แต่ปวดฉี่มากนะ
เผื่อมีกล้องแอบดูมิเราใน ถ้าเราเป็นดาราเราต้องไม่เข้าห้องน้ำสาธารณะนะคะ
คนเพี้ยนเพียน
นี่กฎข้อแรกของซูเปอร์สตาร์ เพราะเราไม่รู้ว่าจะมีใครตั้งกล้องไว้ที่ปลายเท้าเราหรือเปล่า
มันไม่ได้กินเยอะอย่างนี้มาหลายวันมากแล้ว
ต่อให้เป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบเราก็ต้องทำ
ไม่ได้ช่วงนี้เป็น ไม่ work กินน้ำน้อยไป
ปาปารัสซี <coughs> อีทวิวยังไม่ปิดหรอเนี่ยก็ตามสภาพ ก็ปิดอยู่นะ ก็เป็นนิ้วไปแล้วสิคะ
อยากให้ เขายังเขียนว่าป้ายว่าเปิดอยู่เลยนะ
ไหนอะ ปิดไฟตู้ไอติมแล้วค่ะ ดาราไม่รี่ไม่เลี้ยวไม่เลอไม่ตดค่ะ ยังไปเทไหมไปค่ะไม่ไปเพื่อนจะด่าเนาะ เดี๋ยวนี้เขาจะใส่ยีนใส่อะไรเขาให้เข้ากระเป๋าใบนี้เข้าใจปะ เขาซื้อมา120,000ต้องให้คุ้ม นะแล้วเขาซื้อ
ขาย 50,000ได้แล้วเนี่ย
จริงๆมาซื้อต่อ50,000
จริงเหรอ
จริง กบ คืออะไรอ่ะ
ประตูน้ำ
ประตูน้ำค่ะพอมทองหรือเปล่า ไม่ใช่โค้กไม่ได้จ้าง
ร้านถูกกว่านั้นอีก
ตอนที่สมัยเราเคยเอาพอมทองมาขายตอน
ได้ไหมอะคิว
โอ๊ยไม่ไปฉี่ที่บ้าน
คิวกลับไปก่อนเลย
วันนี้ทำไมพี่บุ๋มไปทำสีผม อ่ะเร็วๆเร็วๆ ไปกินเต่าบิน ไปกินเต่าบินดิ บุ๋มกินเต่าบินบุ๋ม บุ๋มกินเต่าบินดิ พี่บุ๋มกินเต่า เร็วๆ พี่บุ๋มก็กินเต่าบินดิ มันเป็นของหวานค่ะ มันมีโอริโอภูเขาไฟค่ะ เฮ้ยเข้าด้วยดีกว่าจะได้ไม่ต้องมาเข้าน้ำเท มาฝาก
กบกลับบ้านยังไงคะ พี่คนขับรถรออยู่ค่ะ หนูเป็นผู้หญิงนะคะหนูไม่ได้เป็นผู้ชาย คิวสวยจังค่ะ ลดราคาจัดตอนนี้ สมัยก่อน120น้ำส้ม ไปกดเต่าบินพี่กบอย่าอ้างฉี่ค่ะ สวัสดีค่ะ เที่ยงคืนมีจริงไหมคะไม่น่านะคะ แต่วันนี้ที่จริงหนูหนีกลับได้เลยนะเนี่ย
บอบอไม่ติดนะครับ
อะไรอ่ะ
อันนี้อุ้ยแล้วผมฉันก็เติมมากเลยอ่ะ
ผมกูเนี่ย
เขายังไม่แห้งเลยด้วยซ้ำ
มันแข่งกับบังขายโรตีเวอร์
อาบน้ำออกมาแล้วก็ไม่เป่าผม ผมฟูสะบัด ไม่น่ารีบเลย
กลับพร้อมกบแต่ว่ารถหญิงอยู่ที่คอนโดคิวค่ะ
สุดท้ายก็ต้องรอบุ๋มดี
ตื่นไปต่อไหวไหมวะ
ก็ใช่ไง
โอ้ คิวด้วยอ่ะตื่นไปต่อไง
มันเที่ยงแล้วมันบ่ายเนาะ
ภูเท้าไง
น่าสงสารพวกเขานะคะ
ใช่
หรอเราต้องกินต่อบิน
ขอดูเล็บ
มีอะไรอ่ะนมเหรอ
เล็บ
นมเหรอ
หนูอยากเอาออกเต็มแก่แล้ว
เค ยลงเต่าบินปะ
เคย
กี่ครั้ง
พี่เข้าห้องน้ำก่อนไหมหญิงไม่เข้าค่ะหญิงไม่ได้ปวด พี่โทรศัพท์
ขอบคุณค่ะ เพิ่งเข้าอ๋อพี่เข้า ขอดูลบเออเล็บหลุดมายัง
ไม่หลุดกูอยากแก่จะตายเหรอเนี่ย
เออเออ เมื่อไหร่เต่าบินจะจ้างให้อยู่มา หวานจุบ กดอะไรนมปั่น
รับพอปะ เอาปะ
ไม่
ท็อปปิ้งภูเขาไฟคืออะไร
ก็ใส่โอริโอไง
จ่ายด้วยอะไรดีอ่ะ
พร้อมเพย์ไง
เงินสด
กดจริงด้วยแปลว่าอยากกินกอบอกินสะบัด เขาชมว่าผอมหน่อยกินใหญ่เลย
มันหิวอ่ะ ตั้งแต่เช้าไม่ได้กินอะไรเลยนะ
อะ
ทำไมไม่หลับเลย
รอพี่พีทปล่อย iPhone เห็นพี่พีทเหมือนจะติดใจซัมซุง
เขาไม่ปล่อยหรอกค่ะ เขาหลอกทุกคนไปอย่างนั้นแหละพี่พีทอ่ะ
จริง แต่เขาจะเอาฟลิปไปขายให้ลูกน้องเขาถูกๆนะ
เหรอ
เขาบอก ซึ่งขายให้หนูดีกว่าด้วยซ้ำ เพราะว่าแม่หนูก็จำเป็นเหมือนกัน บอกให้หน่อยดิ หนูจะได้ไม่เปลี่ยน iPhone เลยปีนี้
แล้วเหรอ
เพราะเฮ้ยถอดเบอร์ฉันไม่ได้หรอเธอไม่ค่อยสะสมมาก
มีเบอร์ใช่ไหม
มันมีวันหมดอายุนะคะเดือนนึงแล้วนะคะ
แล้วพี่บุ๋ม
ดูเพิ่งมีแต้มเดียวด้วยซ้ำจะให้ฉันหนึ่งกระดอง
กันร้อน
แล้วกว่าจะกินอีกทีนึงกระดองหมดไปแล้ว เปลืองที่จะกดเบอร์ฉัน
เอ้าก็มาซื้อดิ
ฉันกินครบ30แล้วค่ะตอนนี้ฉันมีฟรีหนึ่งกระดองค่ะ ตอนนี้ฉันได้ฟรีหนึ่งกระดองอยู่สะสมไว้
ฉันก็สะสมเหมือนกันหนึ่งกระดอง
ความรับค่าเช่าสบายสบาย
พี่พีทล่ะ
ถ้าตัวตู้ไปวางแล้วเราจะได้ค่าเช่า
ใช่ พี่พีทรับงานรีวิวแล้วหรอ รีวิวซัมซุงซัม ถามพี่บุ๋มเลยค่ะ
มาเถอะ
อีก47วิค่ะ เขากำลังเติมนมอยู่
เขากำลังปัก โบกอยู่
อ๋อเหรออ๋อเหรอเหรอ ทุกคนเดี๋ยวเราจะแยกกันแล้วนะคะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ เต่าบินเมื่อไหร่จะเข้าพี่บุ๋มมา
อ้าวกดทับอ่ะแง่สงสารเลย กดหลอดเกินนะ
พี่บุ๋มกดหลอดมาเกินค่ะทุกคน เป็นตัวอย่างที่ไม่น่ารัก
คนทำของใส่อะไรก็ไม่รู้
ส่งกบขึ้นรถก่อน ไปส่งพี่บุ๋มให้พี่บุ๋มไลฟ์บนรถสิ
ไม่ต้องเอานี่ของฉันกลับมาด้วย
เออว่ะ เขาทวงละ เพราะว่าแบงค์ ขอบพระคุณค่ะ
เอาไปร้านเฮาไหม
มีพกมาค่ะ พกติดตัวตลอดค่ะตอนนี้ มันชื่นใจอ่ะ
ยกแก้วตรงๆไม่ต้องยกแก้ว
ไม่เพราะช่วงนี้ปวดหัวบ่อย
ไปยกมาทำไมมีอะไร
ตั้งแต่
แล้วถ้าเกิดเราขีดสายตามันจะแสบปะ
แสบสิ ตั้งแต่ทำนางร้ายไทยแลนด์อ่ะปวดหัวกันมากนะ
เป็นแบบ อุปกรณ์การดูแล
เป็นรายการที่เครียดสะบัด
ไม่น่าเลย
ฉันกลายเป็นคนปวดหัวเลยอ่ะ
ไม่เข้าใจฉันอยากกิน
เพราะว่าฉันก็จริงจังเหมือนกันเข้าใจปะ
หวานกุ๊บหวานจุ๊บจิ๊บ ระหว่าง
ไม่ไหวเลย
มีแต่ความมัน เหมือนนมเด็กทารกอะ
แต่ว่ามันไม่นี่อยู่แล้วป่ะที่นี่มันก็หวานน้อยนี่ถ้าเกิดหวานน้อยอะ
เออ กบผอมลงกี่โล
ยกเว้นที่โอริโอ
จากเอว29อ่ะ ตอนนี้27ก็ลงมา2นิ้วอยู่นะ แต่ไปวัดรอบนี้อาจจะ30ละ ดูเอวลอย ก็จากเอว29อ่ะ วันนั้นวัด27อ่ะ ทำไงผอมคะ กินวันละมื้อ
กินเวลา เที่ยว
เขาบอกให้คนแก้วก่อนค่ะ นี่ไลฟ์มาราธอนมากเลยนะเนี่ย 3 ชั่วโมง 40จริงๆตั้งแต่ขึ้นหน้า
ตอนนี้หน้ากำลังจะไหลเยิ้มแล้ว
แล้วก็จะไป ตั้งแต่เริ่มแต่งหน้าตอน5 โมง แล้วก็ออกจากบ้านไปเจออีหญิง
อุ้ย
แล้วก็ตะโกนเรียกมันขึ้นรถ
ไหนรถคิว
วิหอมอะไรอ่ะ
กลิ่นเหมือนน้ำเต้าหู้เลยอ่ะ
ใช่กินเหมือนน้ำเต้าหู้เลยอ่ะ นู่นไงรถหนูอยู่นู่น
หอมอ่ะ
ไหนรถพี่
นั่นรถฉันอยู่ริมสุด
ก็เลยไปพร้อมกันสิ